สว ชุดเราเนี่ยสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ย ได้รับการโปรดเกล้า ทรงแต่งตั้ง โดยเฉพาะสวกิติศักดิ์เนี่ย ความรู้น้อยเป็นเด็กบ้านนอก เป็นผู้เฒ่าฮะเป็นผู้เฒ่าบ้านนอก ได้รับโปรดเกล้า จากในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงแต่งตั้ง เป็นสวเราก็ได้รับโปรดเกล้าจากในหลวงรัชกาลที่สิบ อยากจะบอกนะครับ ว่าที่สวใหม่ ไม่ได้รับการโปรดเกล้า กกต.รับรองและประกาศในราชกิจจาเท่านั้น ดังนั้นสวว่าที่สวใหม่บางท่านที่มาตำหนิติเตียนสว กรุณาหุบปากเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่ใครเป็นหน้าที่ใคร ผมไม่ก้าวก่ายแล้วครับว่า เรื่อง ว่าที่สวใหม่นั้น จะมีที่มาอย่างไร หรือ
ครับขออนุญาตนะ อย่าไปพูดประเด็นเหล่านี้เลย นะครับ เราก็ มากันเยอะแล้วมาทางไกลห้าปีแล้วนะครับ เขาคนมาใหม่ก็อย่าไป พูดจาตำหนิเขาเลย หรือว่า ไป อภิปรายอะไรซึ่งมันมันยังไม่ใช่ประเด็นที่เราควรจะพูดนะครับ นะครับท่านกิติศักดิ์ครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับไม่พูดไม่ได้หรอกครับชกข้างเดียวนี่ไม่ยุติธรรมท่านประธานนะฮะไม่ยุติธรรมดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ครับ
ใครพูด กรุณาหุบปากนั่งลมพับเพียบเรียบร้อยเสีย เมื่อใดที่ กกต.ประกาศรับรองประกาศในราชกิจจาแล้ว เราเตรียมตัวกลับบ้าน นานแล้ว ข้าวของในห้องเก็บเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น ทุกคนมีศักดิ์มีศรี ผมก็ไม่ได้ว่าว่า ว่าที่สวสองร้อยคนมานั้น มีคุณสมบัติอย่างไรหรือเป็นที่มาอย่างไรเราให้เกียรติท่าน แต่ในวันนี้นั้น เราก็ปฏิบัติหน้าที่ ตามรัฐธรรมนูญ อย่างถูกต้อง ดังนั้นการที่จะถูก ใครก็ตาม ที่จะตำหนิติเตียนพวกเรา ผมคิดว่า ไม่เป็นธรรม อย่างยิ่ง โดยเฉพาะพวกเรานั้น ไม่ได้ยึดติด ไม่อยากที่จะ อยู่ โดยที่ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้าหาก เอากันตรงๆกกต.กล้ากล้าหน่อย อย่าปากกล้าขาสั่นรับรองเลยครับ ผมกลัวอย่างเดียวว่า ไม่รับรอง แล้วเราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่นี้ต่อไป นี่คือ สิ่งที่ เป็นธรรมเป็นธรรมชาติ ถ้าหากว่า เรายังรับเงินเดือน เรายังรับเบี้ยเลี้ยงอยู่ แล้วไม่ปฏิบัติหน้าที่ ตรงนั้นแหละ ผมคิดว่าสวชุดเรานั้น เอาเปรียบ งบประมาณแผ่นดิน แต่ในเมื่อเราปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มที่ ในขณะที่อภิปรายนี้ ทุกนาที ทางสภา ต้องจ่ายเงิน ให้กับสวกิติศักดิ์ ดังนั้นผมคิดว่าการที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ว่าที่สวใหม่นั้นเรายินดี ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ ตรงไปตรงมาท่านจะเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าหากว่า เข้ามาแล้ว ปฏิบัติหน้าที่ ไม่ตรงไปตรงมา ผมบอกไว้เพียงอย่างเดียวว่า อาจจะมีสนชใหม่ครับขอบคุณครับ